วงการอาวุธของไทยต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อมีการเปิดตัวปืน AK-47 รุ่นใหม่ปี 2028 ที่พัฒนาและปรับปรุงขึ้นโดยความร่วมมือของกองทัพไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนจากต่างประเทศ ปืนรุ่นใหม่นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็น AK-47 ที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียณเวลานี้ และยังสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยที่ก้าวทันโลก จุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนา การพัฒนา AK-47 รุ่นใหม่นี้เริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่าไทยควรมีอาวุธประจำกายทหารที่ผลิตเองในประเทศ โดยยึดต้นแบบจาก AK-47 รุ่นดั้งเดิมของรัสเซียซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน ใช้งานง่ายและมีความแม่นยำในระดับดีโครงการนี้ได้รับการอนุมัติในช่วงกลางปี 2025 และใช้เวลาวิจัยและพัฒนาทั้งหมดประมาณ 3 ปีเต็ม โดยมีการทดสอบมากกว่า 1,000 ครั้งในหลากหลายสภาพแวดล้อมทั้งในทะเลทรายภูเขาและป่าดิบชื้นของภาคใต้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจาก AK-47 เดิม แม้จะใช้ชื่อว่า AK-47 รุ่นใหม่แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งรูปลักษณ์และเทคโนโลยีอย่างชัดเจน โดยมีจุดเด่นหลักดังนี้ ลำกล้องใหม่ขนาด 7.62 x 39 มิลลิเมตร ปรับปรุงพิเศษเพิ่มแรงยิงและลดแรงสะท้อนทำให้ควบคุมทิศทางกระสุนได้ดีขึ้น โครงสร้างน้ำหนักเบาผลิตจากวัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมอลลอยและคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้พกพาสะดวกไม่หนักไหล่ ระบบยิงแบบอัจฉริยะ Smart Fire System สามารถเลือกโหมดการยิงได้ทั้งแบบเดี่ยว อัตโนมัติ และแบบควบคุมแรงถีบอัตโนมัติ ศูนย์เล็งดิจิทัลแบบ HUD ที่เชื่อมต่อกับหมวกนิรภัยของทหารในสนามรบ แสดงระยะเป้าหมายและระดับกระสุนแบบเรียลไทม์ ระบบระบายความร้อนใหม่ช่วยให้ปืนไม่ร้อนเกินไปแม้ยิงต่อเนื่องหลายร้อยนัด ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าอาวุธในภูมิภาค ผลการทดสอบ AK-47 รุ่น 2028 ที่สนามยิงของกองทัพไทยในจังหวัดลพบุรี แสดงให้เห็นว่าปืนรุ่นนี้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำในระยะกว่า 400 เมตร และยังสามารถทำงานได้แม้ในสภาพที่เต็มไปด้วยโคลน ฝุ่นหรือความชื้นสูง ซึ่งถือว่าเหนือกว่าปืนที่กองทัพของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช้อยู่ในปัจจุบัน ความร่วมมือระดับสากล แม้จะเป็นผลงานที่มีรากฐานจากคนไทย แต่การพัฒนา AK-47 รุ่น 2028 นี้ยังได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซียอิสราเอล และเกาหลีใต้ โดยเฉพาะด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ HUD และวัสดุพิเศษ โดยทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมและออกแบบโดยศูนย์วิจัยอาวุธของกระทรวงกลาโหมไทย เป้าหมายการใช้งานและอนาคต เบื้องต้น AK-47 รุ่นใหม่จะถูกจัดสรรให้กับหน่วยรบพิเศษ หน่วยลาดตระเวนชายแดน และหน่วยต่อต้านก่อการร้ายซึ่งต้องใช้อาวุธที่มีความแม่นยำและเชื่อถือได้ในทุกสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีแผนการผลิตเพื่อส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอาเซียน เช่นลาวกัมพูชาและฟิลิปปินส์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในอนาคต คำวิจารณ์และข้อกังวล แม้จะได้รับเสียงชื่นชมเป็นวงกว้าง แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์ว่า การลงทุนกับเทคโนโลยีทางการทหารเช่นนี้อาจไม่สอดคล้องกับความจำเป็นของประเทศในเวลาที่ประชาชนกำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าการมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจะช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพ และลดการพึ่งพาต่างประเทศในยามวิกฤต บทสรุป การเปิดตัว AK-47 รุ่นใหม่ปี 2028 ของไทยถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมอาวุธภายในประเทศ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีการออกแบบและการใช้งานจริงไม่เพียงแต่จะทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถสูงขึ้น แต่ยังเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธคุณภาพสูงได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง และในไม่ช้าอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอาวุธหลักของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นได้